สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดตัว ไอ ดี เจ็ด อย่างเป็นทางการนะครับ ด้วยการเปิด Packageมือใหม่ แปดสิบเก้า บาทนะครับ เติมเงินนั่นเองนะอ่าถือว่าเป็น ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี แรกของผมเลยนะครับ ที่มีการเติมเงินนะ แต่คิดว่าคงจะแค่เติมเปิดแพ็คมือใหม่เนี่ยแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มอยู่เหมือนกันนะ ซึ่ง ไอ ดี รองนะครับ ก่อนหน้านี้ ห้า ไอ ดี นะครับ สอง สาม สี่ ห้า และหกนะครับ อันนี้คือบอกเลยนะ บางคนอาจจะเพิ่งติดตามกันใหม่ๆนะครับ เป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แพ็กเกจใดๆก็ไม่เคยเติมเลยนะครับ คือทำให้น้องๆเนี่ยได้เห็นเลยนะครับว่าสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็เล่นกันได้ครับ เขาก็สามารถอยู่รอดกันได้จริงนะครับเอ่อบางคนเนี่ยอาจจะมองว่า ไอ ดี เนี่ยมันสร้างมาเป็นปี สอง ปีแล้วเนี่ยมันก็สร้างง่ายนะครับ ลองมาสร้างปัจจุบันดูไหมอ่า guild rate ก็ไม่มีนะครับ เกียร์ก็หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดู ไอ ดี เจ็ด เลยแล้วกันนะครับว่าเทคนิคในการหาเกียร์เนี่ยมันก็พอจะมีอยู่กันนะ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องอ่าประหยัดนะประหยัดการตีบวกเกียร์นะครับ แล้วก็เลือกตีบวกเกียร์นะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่ะก็คือตีบวกช่วงเวลาคูณนั่นเองนะ มันจะได้ save เกียร์ย่อยๆนะครับ มันสามารถทำได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าซึ่ง ไอ ดี หก เฮ้ยแต่ว่ามันก็สร้างมานานนะ ไอ ดี หก ผมก็ประมาณ เก้า เดือนแล้วนะครับ ก็ถือว่าอยู่รอดแล้วนะครับอ่าสามารถที่จะจบเพชรหนึ่งได้ทุกสัปดาห์นะครับ ไอ ดี หก นะครับอ่าซึ่งผมมองว่าเพชรหนึ่งเนี่ยเป็นลีกพื้นฐานอ่าเวลาที่ปั้นทีมขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันควรจะไปจบที่เพชรหนึ่งให้ได้นะครับ เราจะได้ ruby ฟรีนะครับสัปดาห์ละอ่าหนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมอ่ะเดือนหนึ่งก็ตีไปกลมๆเลยครับหกร้อยสี่สิบเนี่ยก็เอาไปเปิด Ranger หรือว่าเอาไปเปิดเกียร์ยังไงก็ได้นะครับ ต้องพยายามทำให้ได้นะ ซึ่งน้องๆเล่นกันใหม่ๆนะครับ ต้องท่องคาถานี้เอาไว้ ขยันอดทนมีดวงอ่ะซึ่งผมเนี่ยก็ได้บอกไปนะครับ ตอนที่ไปออกรายการพิเศษนะครับกับอ่า จี เอ็ม ประเทศไทยนะครับ ขยันเนี่ยสำคัญนะครับ จริงๆมีดวงสำคัญที่สุด แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือการขยันนะครับ ซึ่งผมนะครับเน้นไปที่กิจกรรมอ่ากิจกรรมของตัวเกมเนี่ยคือบางทีเนี่ยอ่าเขาแจกเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างบางทีเพจทางการครับมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยแจกตั๋วกาชาห้าใบ แต่หารู้ไหมว่าห้าใบเนี่ยหลายคนเนี่ยเปิดได้ Ranger ตัวดีๆกันนะ ฉะนั้นสำคัญครับ เวลาที่แจกกบแจกตั๋วเล็กๆน้อยๆนะครับ ควรจะต้องเล่นนะอ่าอดทนนะครับ อันนี้ก็สำคัญอยู่ไม่น้อยนะครับ คือหลายคนเนี่ยได้ตั๋วมามี ruby นะครับ ได้ปุ๊บเปิดปั๊บ ได้ปุ๊บเปิดปั๊บครับ ไม่สนเลยว่า Ranger จะดีหรือไม่ดีนะครับ บางทีมันต้องวางแผนกันนิดนึงนะ ซึ่งช่องผมนะครับก็บอกอยู่ตลอดนะครับว่าเฮ้ยอันนี้ยังไม่ค่อยน่าเปิด แต่ว่าบางคนอยากจะเปิดก็แล้วแต่ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่มีตัว Ranger เล่นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนไปเปิดในรอบที่มันแบบมี Ranger ตัวเจ๋งๆจริงๆนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่าเช่นช่วงเวลาที่แบบว่าเฮ้ยเขาเปิดกันได้เยอะอะไรประมาณนี้ เหมือนเป็นช่วงปล่อยของนะครับอ่าส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงแรกๆอ่ะ หลังๆมันตลาดวายหมดเลยเลยนะครับ คือตลาดวายเนี่ยหมายความว่า คนเขาเปิดได้ตัวดีๆไปหมดแล้วว่าหลังๆมันก็จะเปิดได้ยากครับคือเปิดได้อยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่าต้องใช้ดวงเยอะมากๆนะฉะนั้นเนี่ยเปิดแรกๆจะดีกว่านะครับอดทนสำคัญนะเก็บนะครับให้เยอะๆอ่าแล้วก็เปิดในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับติดตามข่าวสารดูคลิปอ่าดูตามเพจตามกลุ่มต่างๆนะครับว่าช่วงไหนเขาเปิดกันได้เยอะๆนะครับสุดท้ายไม่ต้องพูดเลยมีดวงครับถ้าสุดท้ายทำมาทั้งหมดแล้วไม่มีดวงมันก็พังอยู่เหมือนกันนะแต่จุดเริ่มต้นของการสร้าง ไอ ดี นะครับดูเลยนะไปดูคลิปที่แล้วนะครับซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่าสร้างรอบเดียวจริงๆคือมันแบบเปิดครั้งแรกเราได้จริงๆนะคือคลิปเนี่ยผมเนี่ยอยู่นอกสถานที่นะครับแล้วก็ไม่ได้เอาไมค์อัดไปด้วยนะคือลองอัดดูเล่นๆว่าเฮ้ยมันจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าสร้าง ไอ ดี เนี่ยใช้เวลาไม่กี่นาทีนะอ่าแล้วก็ได้สามร้อย รูบี้นะครับแล้วก็ตั๋วเนี่ยเอามาเปิดคือมันได้จากชดเชยด้วยไงคือตอนนี้เนี่ยสร้าง ไอ ดี มาก็ได้ตั๋วชดเชยประมาณสักกี่ใบอ่ะสิบใบสิบห้าใบอ่ะไม่แน่ใจเพิ่งสร้างไปนะเมื่อวันจันทร์นะครับแล้วก็เปิดได้เลยนะเออฉะนั้นใครอยากจะลองนะครับก็ลองได้อยู่เหมือนกันนะครับอ่า step เบื้องต้นเนี่ยเป็น step สามเดือนกับห้าเดือนนะสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะครับคือตอนเริ่มสร้าง ไอ ดี เนี่ยต้องสร้างก่อนรอบ Collabo Ranger นิดนึงอ่ะอย่างตอนเนี้ยก็ประมาณสองอาทิตย์ก่อน Collabo Ranger นะครับแต่ดันเปิดได้ตัวแสงเจ๋งด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวพื้นฐานนะครับคือทำไมถึงสามเดือนนะครับเดือนที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น collabo อ่าเดือนที่สองเป็นรอบปกติซึ่งบางทีเราอาจจะเว้นก็ได้นะครับไม่เปิดก็ได้ถ้า Ranger ตัวไม่เจ๋งแต่ถ้าเกิดผมสร้างตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าเดือนมีนาเนี่ยมันมีแสงมืดตัวใหม่ด้วยไงอาจจะลำบากนิดนึงคืออาจจะต้องเปิดนะครับแล้วก็เดือนที่สามเป็น Collabo Ranger คือเราผ่านสอง collabo เนี่ยถ้าเราเปิดได้ตัวดีๆนะครับไปต่อได้เลยสบายนะแต่ว่าจุดสำคัญคือเดือนแรกเลยครับยังไงก็ต้องเปิดให้ได้นะแล้วก็ต้องเปิดได้ตัวเก่งๆนะครับส่วน step ห้าเดือนคือหากบนะให้เราสามารถปั้น max ได้นะครับอย่างน้อยๆสองตัว ไอ ดี หกนี่ผมสามตัวนะห้าเดือนสามตัวนะครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเกมแจกเยอะนะครับแล้วก็มีดวงมากนะครับในการเล่นห้องทดลองลับอันนี้สำคัญนะ โอเค มาเปิดกันดีกว่านะครับอันนี้มีคนถามอยู่นะครับว่า เล่นในแอปโคลนนะครับมันเติมได้เหรอเติมไม่ได้ครับคือผมก็ย้ายมาที่ไลน์หลักนะครับคือผมเนี่ยมีมือถือสามเครื่องนะผมก็ย้ายมาที่ไลน์หลักนะครับซึ่งมือถือแต่ละเครื่องเนี่ยผมมีบัญชี Google Play นะครับอ่ะ Google Play เนี่ยเหมือนกันหมดนะมันก็เลยไปอยู่ใน ไอ ดี ไหนก็ได้ครับแต่ว่าขอให้เป็นไลน์หลักนะครับอ่าถ้าเกิดอยู่ในแอป Cloning เติมไม่ได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับก็ย้ายไปแอปหลักแค่นั้นเองนะครับ โอเคแปดสิบเก้าบาทนะคงเปิดแค่นี้นะครับซึ่งในนี้เนี่ยมันมี ตัวปกติก็ก็น่าจะเป็นมูดูยางกับจระเข้ใช่ไหมแสงมืดเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะมีติกินะครับอ่ามีอาม่ามีโยมิหมอดูนี่ไม่แน่ใจนะอ่าแพ็คนี้จะเติมได้แค่ครั้งเดียวนะครับในราคาแปดสิบเก้าบาทนะครับ ถ้าปรับมาใหม่อีกรอบนึงเนี่ยมันจะเป็นสองร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วนะ อ่าฉะนั้นเนี่ยแปดสิบเก้าบาทราคานี้เปิดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคผมเล่นไปครบเรียบร้อยแล้วนะครับเอาอันนี้นิดนึงนะคือผมเนี่ยเล่นมานะครับปามานะครับได้ตั๋วเนี่ยถึงเวลนะครับป้ายเหลืองสี่สิบสามห้ามเกินป้ายเหลืองห้าสิบนะซึ่งตรงนี้แนะนำนะครับว่า อย่ากดรับนะครับกดสมมุติว่าผมทำอ่า stage หลักเสร็จเนี่ยอย่ากดรับอ่าอย่ากดรับเหรียญนะครับเพราะว่าเวลมันจะขึ้นนะครับเรากดรับแค่ตั๋วกาชาพอนะอ่าซึ่งผมก็ทำตามนี้นะครับเวลขึ้นมาตรงนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่านะ คือผมเนี่ยมาเปิดตรงนี้ก่อนอ่ามีมีสาเหตุนะครับเพราะว่าถ้าตรงนี้ผมเปิดได้ ติกินะครับเปิดได้โยมินะผมเนี่ยจะเปิด ตั๋วกาชาวันนี้เพิ่ม อ่ะมาลุ้นกันก่อนดีกว่า โอเคมาลุ้นกันครับ หีบ Ranger แปดดาวยอดนิยมแบบสุ่มจะได้ตัวอะไรอ่า อยากได้ติกินะครับเพราะว่าผมได้เจสสิก้าแล้วอยากได้ตัว reset นะครับมาออก skill ยิกยิกนะครับ อาม่าก็เอาเอออาม่าก็ดีโยมิก็ได้ ขอธาตุพิเศษฮึบโอ้ดาวินชีอ่ะแต่ก็โอเคเพราะว่าดาวินชีเนี่ยมี skill copy ใน skill ที่หนึ่งฉะนั้นเนี่ยก็ปั้นไม่ยากนะครับ อ่ะไม่เป็นไรถือว่าโอเคนะในดาวินชีถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียดแต่ก็เสียดายนะครับเสียดายอยู่เหมือนกันนะ อ่ากระป๋องตรงนี้เกิดผมกดรับไปมันจะ เวลขึ้นไหมเนี่ยอ่ะผสม Ranger สามครั้งเอาตรงนี้ผมได้บอกไปในคลิปก่อนนะคือผมนึกว่ามันเป็นเกียร์เดียวนานะครับสรุปเป็นกล่องเป็นกบอ่ะเป็นกบอ่ะเดี๋ยวผมผสม Ranger แล้วกันนะ อ่าสรุปเป็นกบนะครับ โอ้เสียดายอยู่เหมือนกันอ่ะแต่ไม่ไม่เป็นไรดาวินชีก็ดาวินชีนะ อ่ะตีบวกไปเลยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันตีบวก Ranger สองเท่านะครับค่อยมาตีบวกกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ก็ โอเคตีบวกสามครั้งนะครับก็จะได้ อ้าวผสม Ranger สามครั้งคือผมผสมไปทีเดียวอะ เอามาเวลาเอาตัวย่อยๆตีบวกซ้ำไปแล้วกันนะ อันนี้ล็อกก่อนเดี๋ยวพลาดนะครับเดี๋ยวพลาดนะครับ เออมีตัวอะไรให้ตีบวกบ้าง อ่ะเอาไปจัดไป เออแค่นี้มันก็นับนะครับ อ่าแค่นี้เจสสิก้าก็เจ๋งแล้วนะ โอเคไปกดรับกันนะครับว่า เกียร์นะครับไม่ใช่ดีกบเออกบนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีสามสีเลยหรือเปล่านะ อ่าถ้าเกิดเลือกได้ขอเป็นกบดำ มาลุ้นกันครับว่า กบนะครับ หีบเลียวนาร์ดแปดดาวแบบสุ่มก็น่าจะมีสามสีนะ เอาสีดำก็ได้ ม่วงก็มาไม่เป็นไรอ่ะแดงก็เลยนะโอ้แดงก็ปั้นแม็กซ์เลยก็ได้ครับ อ่าส่วนตรงนี้เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเปิดกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีเกียร์ย่อยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูทิศทางกันสักนิดหนึ่งนะ คือผมเนี่ยตอนแรกตั้งใจว่าถ้าเปิดได้ธาตุแสงไวเนี่ยผมจะเอา ruby ที่มีทั้งหมดนะครับไปเปิดตู้นี้ก็คือไปเปิดตู้ เอ่อกบนะครับ แต่ผมคำนวณแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่คุ้มนะเพราะว่าถ้าเกิดผมเอา ruby ทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มเทกับตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีแค่ตัวเจสสิก้าตัวเดียวนะครับซึ่งมันอาจจะไม่รอดนะครับผมเลยเปลี่ยนทิศทางเลยแล้วกันนะว่ากลับมาเล่นตามปกติดีกว่าอ่ามีบางคนนะครับยุว่าให้ทำป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงนะครับไม่เอานะมันต้องเติมเงินเยอะนะครับผมมองว่าอ่าผมแนะนำนะครับอะไรที่แบบว่าคนอื่นๆเนี่ยทำตามได้จะดีกว่าอ่าแล้วก็เล่นตามไปด้วยกันนะจะได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับคือมันต้องมานั่งหยุดเล่นครับเติมแพ็คหยุดเล่นเติมแพ็คนะครับซึ่งผมก็เล่นไปให้ดูแล้วนะครับว่าเล่นตาม step ปกติเนี่ยมันสามารถรอดได้จริงๆนะและที่สำคัญคือผมเนี่ยทำไมถึงสร้าง ไอ ดี นี้นะครับเพราะต้องการเข้ามา เล่น Guild War นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่น stage หลักให้ดูนะคืออันนี้เนี่ยเล่นมาอย่ากดกระป๋องนะสำหรับคนที่จะฟาร์มตั๋วนะครับห้ามเกินนะครับ อ่าป้ายเหลืองนะครับเวลห้าสิบอ่ะผมคิดว่าน่าจะรอดได้อยู่ อ่า item ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ อ่ะเกียร์เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมคง รอเปิดโคโรโบนะ ตอนนี้นะครับภารกิจของผมเนี่ยเดี๋ยวจะ ฟาร์มตั๋วก่อนนะครับอ่าฟาร์มตั๋วสักเนี่ยไม่กี่วันนะก็อ่าพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อ่ะเดี๋ยวเสาร์เนี่ย ม่วงมาไอ้มืดมานะครับเดี๋ยวมืดมาวันเสาร์นี้นะครับตอนสิบโมงเช้าเราดูก่อนนะ อ่า plan พวกนี้ผมอย่างที่บอกนะครับว่ามันดิ้นได้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะจัดมาลงได้หรือเปล่าเพราะว่าอยู่ดีๆมีปัญหาเนี่ยเขาจะเอาออกก็ได้นะมันยังมีปัญหาอะไรนะครับ เอาโอเคเวลยังไม่ได้อัพอะไรมากมายครับ ไม่มีปัญหานะครับอ่าเวลผมไม่ได้ขยับก็คงจะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า quest ตรงนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วอ่าฮะแล้วก็ นะครับใช้ booster โอ้ยผมไม่อยากจะใช้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเข้าร่วมกิลด์อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าร่วมกิลด์นะครับส่วนตรงนี้นะครับอ่า Special Stage สำหรับคนที่อยากจะฟาร์มตั๋วก่อนนะก็ต้องไปเล่นเหมืองแร่นะครับเหมืองแร่หนึ่งนะครับก็จะได้เลเวลน้อยที่สุดนะครับ อ่าสรุปทิศทางของ ไอ ดี นี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยฟาร์มตั๋วก่อนไปเปิด เปิดมืดก่อนนะครับ อ่าดูดีๆนะ กดผิดด่านนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับเวลนี่พุ่งทะลุเลยนะ อ่ามา อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมค่อยสอนเทคนิครายละเอียดทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับว่า อ่าเกียร์นะครับผมจะหายังไงนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยเปิด รับเพื่อนนะครับในวัน เสาร์อาจไม่แน่อาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้นะอาจจะก่อนวันเสาร์ก็ได้นะครับ เพราะเผื่อว่า มืดไม่มานะครับ เออเดี๋ยวมืดมาเราเปิดกันก็หน้ามืดอีกนะครับ คือเปิดมืดก่อน คิดว่าน่าจะได้ตัวดีๆมา ติดทีมนะเออคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเปิดแสงก่อนเนื่องจากว่าเราเปิดตู้นี้แล้วเราไม่ได้มืดนะ เปิดแสงก่อนแล้วกันนะ สักสักสักสองใบแล้วกันอ่ะแล้วเดี๋ยวตั๋วอีกนิดนึงเอายังไงดีเนี่ยคือผมกะว่าเดี๋ยววันเสาร์นะครับเอาตั๋วเปิดมืดแล้วใช่ไหม รูบี้เนี่ย ผมจะฟาร์มแล้วนะครับฟาร์มเวลแล้ว อ่าต่อจากนี้ผมจะฟาร์มเร็วนะครับนี่เห็นป่ะมันมันเวลมันเนี่ยมันขึ้นมานิดเดียวเองเท่านั้นนะครับอ่าและตรงนี้อย่าไปกดรับนะครับกดรับแค่ตรงนี้ โอเคได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วครับอ่ะตรงนี้ได้รูบี้มาอีกเพียบเลยนะครับแต่ผมยังไม่กดนะเดี๋ยวค่อยไปกดรับทีเดียวนะครับ โอเคมี ตั๋วสิบใบ เออลองเปิดสักนิดนึง สมมุติว่าได้เจสสิก้าอีกก็เป็นเจสสิก้าสองทีมไป อ่ะมาลุ้นกันดีกว่าอ่ะผมลองเปิด เล่นๆดูนะสองรอบนะครับแล้วเดี๋ยวฟาร์มตั๋วนะ ไปเปิดกันวัน เสาร์นะครับเปิดกันนิดๆนะ แล้วก็ที่เหลือนะครับอัพเวลยาวๆและรูบี้ทั้งหมดนะครับจะไปเปิดในรอบ โฮโรโบเรนเจอร์โอ้โหเจสสิก้ามาแต่ว่าเป็นเจสสิก้าชนะอันนี้ถือว่าดีเพราะว่า มันมาเป็นร่าง ultra นะ อ่าใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ใช้ดีนะ คือมันอาจจะเก่าไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยลีกเริ่มต้นดีแน่นอนบอกเลยว่าเจ๋งมาก โอ้จบครับ อ่ะพอนะ โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับส่วนการเปิดรับเพื่อนเดี๋ยวรอดูน่าจะเป็น คลิปหน้านะครับหรือไม่ก็เป็นวันเสาร์นะเพราะว่าเดี๋ยวผมค่อยเริ่มฟาร์มอีกทีนึงนะครับอ่าอัพเวลค่อยเริ่มอัพเวลนะตอนนี้ขอฟาร์มตั๋วสักนิดหนึ่งแล้วกันนะเพื่อที่จะเอาไปเปิดกาชาทัดมืดนะครับส่วนวันนี้ก็น้ำมืดไปนิดนึงเหมือนกันนะคือเปิดได้ประมาณนี้เนี่ยเออถือว่ายังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรเราถือว่าเราได้ตัวเก่งแล้วนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันโคโรโบเรนเจอร์เดือนหน้านะครับว่าตัวเรนเจอร์นะครับจะเจ๋งสักแค่ไหนแล้วก็เปิดได้ไหมนะอ่ะพยายามจะหารูบี้นะครับให้มันได้เยอะที่สุดนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ